เฮดังๆ ผู้ที่ถือบัตรคนจนและเกษตรกร มีสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท นาน สาม เดือน สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลังเปิดลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท วันแรก หกโมงเย็น วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกษตรกรและผู้ที่ถือบัตรคนจนก็สามารถมีสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาทนี้นะคะ กระทรวงการคลังโดยนายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวในการแถลงข่าวความพร้อมของมาตรการชดเชยรายได้ แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆ ของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา หรือว่าไวรัสโควิด สิบเก้า หรือมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนว่า ขณะนี้เตรียมระบบไว้แล้ว และเปิดให้แรงงาน ลูกจ้างชั่วคราว และอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เปิดให้ลงทะเบียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นายอุตตมะกล่าวนะคะว่าทั้งนี้ขอให้ผู้ที่มาลงทะเบียนใช้โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้ เพื่อระบบจะได้แจ้งผลการลงทะเบียน และสิทธิตามมาตรการให้แก่ท่านผ่านทางข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส ได้ ในส่วนของการรับเงินเยียวยาจะสามารถรับได้ผ่านสองช่องทาง ได้แก่ หนึ่ง บัญชีธนาคารที่มีชื่อและนามสกุลเจ้าของบัญชี ตรงกับชื่อและนามสกุลที่นำมาลงทะเบียน หรือ สอง พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน และหากไม่จำเป็นไม่ควรเดินทางมาที่สาขาของธนาคาร แนะนำให้ลงทะเบียนผ่านออนไลน์ ส่วนพร้อมเพย์สามารถดำเนินการผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันนะคะ ไม่ต้องไปแออัดที่ธนาคาร เพราะครั้งนี้ไม่เหมือนกับการลงทะเบียนชิมช็อปใช้ และขอยืนยันว่า แม้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ เพราะขณะนี้มีการไปลงในโลกออนไลน์ว่า ผู้ที่ถือบัตรคนจนไม่จะไม่ได้รับเงินนะคะ ข้อความนั้นไม่เป็นความจริงนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนมีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ มีสิทธิ์ได้ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทนี้นะคะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนเกษตรกรจะต้องดูว่าเข้าเงื่อนไขหรือไม่นะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็ให้มาลงทะเบียนไว้ก่อน ทางกระทรวงการคลังจะคัดกรองให้เองนะคะ นายอุตตมะกล่าวค่ะ นายอุตตมะยังกล่าวอีกนะคะว่าผู้ที่ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่ทางกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน รวมแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ระบบจะสามารถดำเนินการให้จ่ายเงินเยียวยาเข้าบัญชีของท่านได้เร็วที่สุดภายใน เจ็ด วันทำการนะคะ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็กล่าวว่า ถ้าลงทะเบียนรับเงินในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ก็จะได้รับเงินภายในวันที่ แปด เมษายน ซึ่งในการช่วยเหลือหากผ่าน สาม เงื่อนไขคือ เป็นแรงงาน ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ส่วนอยู่ในมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ สามารถมาลงทะเบียนได้ และต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ถ้าไม่อยู่ใน สาม เงื่อนไข ขอความกรุณาอย่ามาลงทะเบียน ไม่ต้องเผื่อว่ารัฐจะให้ เพราะมีระบบ เอ ไอ ในการตรวจสอบและคัดกรองอย่างดี นายลวรณกล่าวว่าเมื่อลงทะเบียนแล้วจะมีการส่งข้อมูลแจ้งไปยังเบอร์มือถือว่าผ่านหรือไม่ภายใน เจ็ด วัน โดยจะแบ่งเป็น สาม กรณีก็คือ หนึ่ง กรณีที่ผ่านจะส่ง เอส เอ็ม เอส ยืนยันให้รอรับเงินที่จะโอนให้ผ่านพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคาร สอง หากไม่ผ่านจะแจ้งให้ทราบพร้อมเหตุผล ซึ่งสามารถอุทธรณ์ได้ สาม ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ นายลวรณกล่าวว่า ทั้งนี้แม้จะมีการประเมินว่าแรงงานนอกระบบมีประมาณ ยี่สิบ ล้านคน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับเงินช่วยเหลือ เพราะต้องดูว่าต้องมีงานทำหรือไม่ ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จนตกงาน ถูกลดเงินเดือน ค้าขายไม่ได้หรือไม่ ทั้งนี้คนที่ลงทะเบียนต้องเตรียมข้อมูล เช่น บัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าเป็นอาชีพอิสระไม่มีนายจ้าง ต้องระบุข้อมูลให้ชัดเจน และถ้าทำงานต้องระบุว่าบริษัทหรือร้านอะไร ตั้งอยู่ที่ไหน กำหนดอายุผู้ลงทะเบียนคือต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และหากอายุเกิน หกสิบ ปี แต่ยังทำงาน เช่นค้าขาย ขับรถรับจ้าง และได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็สามารถมาลงทะเบียนได้เหมือนกันนะคะ ตัวเลขการช่วยเหลือ สาม ล้านคน เป็นตัวเลขประมาณการที่จัดสรรงบประมาณมาช่วยเหลือ แต่ถ้าลงทะเบียนแล้ว และตรวจสอบแล้วต้องช่วยเหลือเพิ่มเติม สามารถของบจากรัฐบาลได้ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องรีบมาลงทะเบียน เพราะไม่ได้ใช้ระบบมาก่อนได้ก่อน ถ้าผ่านคุณสมบัติ สาม ข้อจะได้รับเงินทุกคน โดยไม่ได้ปิดกั้นการลงทะเบียน ถ้าเป็นแรงงานลูกจ้างหรืออาชีพอิสระ เช่นคนขับแท็กซี่ หาบเร่ แผงลอย เกษตรกรทุกคนมีสิทธิ์ แต่ระบบจะมีการตรวจสอบ ไม่ใช่ลงแล้วจะได้เงินทันทีทุกคน นายลวรณกล่าวนะคะ